Good morning เช้านี้นะคะที่โรงแรม เจ บี Place เดี๋ยวเราจะเอาของไปขึ้นรถแล้วไปทานข้าวกันค่ะ นี่แล้วที่นี่ก็มีบริการไข่กระทะด้วยนะคะ โหนนทานอะไร ไข่กระทะนะคะ เดี๋ยวเราก็มีข้าวต้มด้วยไหมใช่ไหมคะกิ่งแก้ว
ขอบใจมากนะจ๊ะคนเก่ง
อ๋อ นี่คือพี่โบนะคะ สวัสดีค่ะพี่โบ พี่โบจะพาเราไปถ้ำนาคาวันนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะทางขึ้น
อ๋อมีบอกเอาเกียร์เอาอา
ถ้ำนาคานะคะทุกคน
ถ้ำนาคา
ให้ไปอยู่ที่ที่ตำหนักที่วัดสว่างวารีอะค่ะ แล้วก็กลางคืนก็ลงน้ำไปเฝ้าเกาะเนี้ยค่ะคำสาปจะหมดไปเมื่อ แยกเมืองแยกจังหวัดออกได้ซึ่งตอนนี้ก็ ถือว่าถือว่าคำสาปหมดไปแล้วเดี๋ยวเราหา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงที่จอดรถถ้ำนาคากันแล้วนะครับ
นี่เห็นชุดกันฝนตากไหมครับ costume by แม่นุ่นครับ ตัดเองเรียบร้อย เดี๋ยวขอแวบไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ นี่พี่โบมากับเราด้วยค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำที่เรารอเข้ากันอยู่นะคะอาม่าเข้าอยู่แป๊บนึง ระหว่างทางเดินไปนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือบัตรประชาชนแล้วก็ผ่านการฉีดวัคซีนนะคะ ว่าฉีดมากี่เข็มแล้ว แล้วเราก็มาทำอะไรคะตะตรงนี้ เรามาซื้อตั๋วนะคะ จองได้ก็จะแบบนี้ นี่นะคะบัตรต่างด้าวของพวกเราทุกคนนะคะ อยู่ในมือพี่แล้ว อันนี้เป็นค่าบริการเข้าอุทยานนะคะ ทุกคน อ่าอีหนิงกำลังเคลียร์อยู่ค่ะฮัลโหลอีหนิง เมื่อกี้อีหนิงนึกว่าเขาคิดเงินขาดนะคะ แต่จริงๆฟรีหนึ่งคนคือใครคะอีหนิง คืออาม่าค่ะ
สาวน้อยอายุสามสิบหก
อ๋อ เกินหกสิบไม่ต้องเสียนะคะ นาริตะเด็กเสียยี่สิบบาท ไปนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปหน้าถ้ำนาคาเรียบร้อย สภาพทุกคนตอนนี้แข็งแรงดีค่ะ ไปนาริตะครับ เดินกับพี่โบใช่ไหม ไปเลยครับ ไหว้เจ้าปู่นะคะ ขอทางเข้าขอให้เราเดินทางขึ้นโดยปลอดภัยนะคะ ฝนหยุดฟ้าเปิดด้วยค่ะ ตาโอเคไหม
โอเค
หนูอาม่าแข็งแรงมากปึ๊บ
เข้าป่าแล้ว
เป็นไงบ้างคะเฮีย
สุดยอด
สุดยอด
จะทำคลิปใช่ไหม
ใช่
ผมแนะนำนะไม่ต้องเอาขนมมา
ไปกันต่อนะคะ เก่งมากเลยเฮีย อีหนิงฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณนนท์ฮัลโหล
ตอนนี้ต้องเลือกนะครับว่าอยากเปียกฝนหรือเปียกเหงื่อ
<laughs> เราถึงจุด B กันแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปกันต่อที่ C นะคะ คุณนนท์รอนาริตะอยู่ ถึงจุด C แล้วครับทุกคน อาม่าสุดยอดมาก พี่กำลังอธิบายว่าอันนี้นะคะ คือเส้นทางเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ชาวบ้านขึ้นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่บันไดสีเทานะ คือบันไดสีแดงนี่นะคะ
ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับช่วงนั้น
นี่เขาจะปีนขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้ตัดภาพมา เรามีบันไดแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นนะคะ มีเด็กอยู่ข้างหลังหนึ่งคน ฮัลโหลเด็ก <laughs> ตอนนี้แม่ไม่ได้อาบน้ำนะคะ แต่ว่าเหมือนอาบเหงื่อ ไปกันต่อนะคะ
น่าจะมีบ่อน้ำให้กระโดด
ไป ดีแล้วนะคะทุกคน ตามกูเน่ไปกันเลยค่ะ หนทางอีกยาวไกล แต่ใจเราสู้ค่ะ ชื่อไผ่อะไร
ไผ่ตาแสง
ไผ่ตาแสง เอ้ากูเน่ทำไมเสื้อขาดอ่ะ <laughs> ภาพมาที่ตอนนี้นะคะ เป็นบันไดทางธรรมชาติแล้วนะคะ ส่วนสมาชิกข้างหลังเราพร้อมไหมคะ พี่ไก่พร้อม สมาชิกพร้อมไหมคะ ตามไปค่ะ ตอนนี้เราเจอ ราวเชือกให้จับแล้วนะคะ กิมแพรวค่ะ อีกิฟค่ะ กูเนนะคะ ดึงทั้งเชือกและดึงทั้งอาม่านะคะ นาริตะมาแล้วค่ะ มีกูนนท์กับนโบดูแลให้นะคะ นาริตะนะคะ มีแอร์เคลื่อนที่ยี่ห้อนโบมาด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วนาริตะก็พัดตูดกูเน่ไหม
ครับในการเข้าถ้ำนะครับดินแดนแห่งนี้นะครับเราจะไม่หยิบจับ ผนังถ้ำนะครับภายในถ้ำไม่ดื่มไม่กิน นะครับไม่ทิ้งขยะและไม่เสียงดังนะครับ
อาม่าเก่งมากค่ะ อึ๊บ
มีคนดันตูดให้ด้วย
<laughs> พี่กิฟช่วยดันตูดกิมแพลวช่วยดึง พี่ไกก็ช่วยดึงค่ะ อ่ะ ทุกคนตามมาค่ะ
มด
ตรงนี้เป็น
เขาจำศีลก็ช่วงหน้าฝนเขาจะเป็นหมอกมาดอกสีเหลือง
เปราะกูลังกานะคะ
จะเป็นช่วงจำศีลข้างล่างเลยนะคะช่วงหน้าฝนเหมือนเดี๋ยว
อ๋อ คือเขาเป็นพืชเหรอคะพี่โบ
ใช่ค่ะเป็นพืชค่ะ
เป็นพืชนะคะ นี่ก็เป็นทางที่เรากำลังเดินไปนะคะทุกคน ฮึบ นี่ไงลูก กำลังมาแล้ว <laughs> นั่นไงอาม่ายืนอยู่ คุณการสวัสดีค่ะ ฮัลโหลกิมแพรฟูเน
ฮัลโหลค่ะ
่
เฮ้ยโยแหมอยู่ข้างหลัง
ว่าไงทีมสีน้ำเงินเขียว ยิ้มหน่อย สวัสดีค่ะไกด์พี่โบ สวัสดีค่ะอาม่า
สวัสดีค่ะ คิดถึงกงจังเลยไหวไหมอ่ะ
คิดถึงกงจังเลยเดี๋ยวรอบหน้าพากงมา อากาศดีมากเลยนะคะ ลมเย็นมากเลย ดูข้างล่างนะคะ ว้าว
มันจีแล้วนะ อี เอฟ มันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เด็กบน มือเราหนอว่าตาหยุดอยู่ตรงโน้น แต่ตาไม่หยุด ตาขอถ่ายด้วย อันนี้เป็นอะไรนะคะคุณการ
อ่าหน้าผา วานอนครับ
หน้าผาวานอนนะคะ อันนี้ทำอะไรกันคะทุกคน
เออว่าได้เข้าไปหรือเปล่า
เขาไปทำอะไรกันคะ
เออถ้าคนได้เข้า
วัดขนาด อันนี้เริ่มเครียดแล้วค่ะพี่กิฟต์ว่านุ่นจะเข้าได้หรือเปล่า อ่ะทีนี้ลุ้นนะคะอาม่าติดไหมคะ เข้าได้ค่ะ อาม่าพร้อมมากค่ะ อันนี้เป็นมุมเด็ดนะคะ ที่เราถ่ายภาพนี่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ด้านซ้ายให้ดู คนอื่นเขาถ่ายรูปเดี่ยวกันนะคะ แต่แม่ก็ต้องมาแพ็คคู่กับนาริตะ แต่เรามาทำอะไรในนี้คะ มาถ่ายรูปนะคะ เส้นทางการเดินนะคะ ทุกคน อาม่าไปปูนแล้วค่ะ โอ้มีคนช่วยตาเต็มเลยขอบคุณครับขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับ หนทางอีกยาวไกลค่ะ ไปกันค่ะ บันไดที่เราขึ้นมานี้นะคะ
อันนี้เพิ่งเสร็จพี่บอกว่าเพิ่งเสร็จได้อาทิตย์เดียวนะคะ
เพิ่งเสร็จได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วที่อีหนิงมาเนี่ย เป็นบันไดนู้นที่ ที่พี่กิฟกับคุณการขึ้นไปนู่นเห็นไหมคะทุกคน บันไดสีแดงเป็นบันไดเก่าหุยรอบนี้ดี เราได้บันไดใหม่นะคะ
วิ่งขึ้นมาตรงนี้ แล้วไหลลง
อ๋อค่ะ
ท่านให้ไปขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบน พอไปถึงจุดที่จะได้จริงๆ ไหลลงมาเองเลยครับ เหมือนโดนผลักลงมา
แล้วก็จะเห็นแล้วก็เห็นเป็นทางนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็เปิดเบี่ยงลงมาเลย
โอ
มากับเอ้กราชนะครับ
โอ
สาม้คนนะครับที่เจอ
อันนี้คือที่มาของเส้นทางที่เพิ่งทำเสร็จอาทิตย์หนึ่งนี้นะคะ ที่พี่เล่าให้เราฟัง
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะ คือพี่อิงนะคะ คนนี้คือพี่อิง
พี่อิงเป็นคนสไลด์ลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> สุดยอดค่ะ
ไหลลงมาเองครับ
นี่ต้องขอบคุณพี่อิงที่สไลด์ลงมาในวันนั้น
ล้วนล้วนแล้วแต่เป็น ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของจิตอาสานะคะ
นี่
ว่าเส้นทางนี้
ฉะนั้นขอชื่นชมผู้ที่เป็นจิตอาสานะคะ
ปรบมือค่ะ ถ้าช่วงหน้าฝนเป็นยังไงคะพี่อิง
นะครับช่วงหน้าฝนเราจะมองเห็นน้ำตก แปดวิมานทิพย์ลงตรงข้างหน้านะครับ
โอ
จุดข้างหน้าตรงหินแดงๆนะครับ
้
จะสวยมากนะครับ
มาลองมองข้างหลัง
นี่คือจุดชมวิวนะครับ
แต่หิวข้าวเที่ยง
นี่มันเพิ่งสิบโมงครึ่งยังไม่เที่ยงเลย กินซีเรียลก่อน
แบบไม่ต้องนวดเลยค่ะ
นี่นะคะ สเปรย์เย็นให้อาม่า กินแพรวก็พ่นด้วยนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำคุณนนท์คืออะไรคะ ยังไม่ได้รับการพ่นเลย
เนี่ยนะเมื่อไหร่จะถึง
เมื่อถึง L
เมื่อไหร่จะถึงก็ต้อง
ไปต่อกันค่ะ นู่นเป้าหมายของเราอยู่ข้างบนค่ะ
แล้วก็ปีน
อากาศดีมากนะคะ ใช่ไหมคะน้องแพรว อาม่าขอเสียงหน่อยค่ะ ว้าว ตามมากันค่ะ คุณเนเป็นไง
หกโมงเพิ่งลง เรามาถึงกี่โมง
หกโมงเช้า พี่อิงเขามาหกโมงเช้าเขาเพิ่งลง เราจะลงกันตอนกี่โมงอะคะ
บ่าย
บ่าย ขนแทงน้ำพันห้าร้อยลิตรขึ้นยังไงคะพี่อิง
เพื่อที่จะไปเก็บน้ำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ใช้เข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ถ้ำหลวงปู่สิมนะครับ นี่คือเส้นทางที่เราขนขึ้นนะครับ
อ๋อขึ้นขนขึ้นจากเส้นทางนี้
ใช่ครับ เส้นทางนี้
อืม ไอแล้วนะครับ ไปต่อครับ
ต่อไป นี่
เจค่ะ
ขอพรยังไงบ้างคะขอพร
ในการขอพรใช่ไหมครับ เราขอพรนะครับเรื่องหน้าที่การงานเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ นะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับหน้าที่การงาน สิ่งที่เป็นไปได้ขอนะครับไม่ใช่เราไปขอรางวัลที่หนึ่งโดยที่เราไม่ซื้อหวยเลยไม่ซื้อลอตเตอรี่เลยมันก็คงไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวลงไปต้องรีบซื้อ
ใช่ครับนะครับขอพรท่านนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือนะครับเรื่องความรักกับคู่ครอง นะครับแม้แต่ท่านท่านก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับในการขอพรท่านอย่าลืมบอกชื่อ
ชื่อนามสกุล
นามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราไปด้วยนะครับ
ท่านจะได้ให้ถูกตัวถูกคน
ใช่ อยากให้ปู่ท่านส่งเคอรี่ไปให้ก็บอกที่อยู่ไปด้วย
<laughs> อันนี้คืออะไรคะพี่อิง
ตรงนี้นะครับอ่า นี่แหละครับที่เราจะสร้างอโนดาตเราจะสร้างอโนดาตขึ้นนะครับเก็บกักน้ำไว้ หน้าแล้งลำบากมากนะครับเรื่องความทุกข์
อืม
ของนักท่องเที่ยวน้ำจะไหลลงมาจากข้างบนเลยตรงนี้ก็จะมาจากอโนดาตข้างบน
อ๋อนี่ทางน้ำไหล
ถ้ำนาคาอีกสี่ร้อยเมตรนะคะ
กลัวแต่โอ้เราโชคดีมาก นี่น่าจะเป็นอากาศที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้แล้วในตอนช่วงนี้
ใช่คือแบบเย็นมาก ก็แบบอากาศดีมาก
ถ้าไม่ร้อนร้อนแบบเมื่อวานก็ช็อก
คนก็ไม่เยอะ เปี้ยวไปเลย
ผ่านการหกตัวจากเหงื่อของเราเองเลยครับเมื่อเช้าฝนตกก็เลยเย็นๆ
นี่ไงตกเสร็จแล้วต้อนรับเราท่านเปิดถ้ำให้เราเข้าแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเสียงที่สามนะคะ
วันที่สามค่ะ
แหวนของท่าน ที่จะ
นุ่นเคยแบบดูรีวิวอย่างเงี้ยพี่อิงเขาบอกว่าห้ามสัมผัสธาตุเหมือนแบบ มีความเชื่อว่าอะไรถึงห้ามสัมผัสไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่า ท่านเป็นพญานาคที่ถือศีลนะครับ
ค่ะ
เหมือนผู้ทรงศีลนะครับ เราจะไม่สัมผัสท่าน
อืม อ๋อแต่เมื่อตะกี้ที่แบบมีคนเซลงไปนี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ตั้งใจไงครับ
อ๋อค่ะ
ท่านก็จะประคองลูกหลานไว้นะครับ
นี่คือจุดเชื่อมทางลงนะคะ เวลาลงเราก็จะมาลงทางนี้ แต่ตอนขึ้นเราต้องตามพี่อิงขึ้นไปฝั่งนี้นะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นเชือกแล้วนะคะ คือนอกจากเป็นไกด์แล้วนะคะ พี่ยังเป็นนักถ่ายภาพแบบ adventure ด้วยนะคะ นี่เขาตามขึ้นไปเรียบร้อยคนนั้น นี่ เป็นไงคะทีมแพลว
ยังไหวค่ะ
ยังไหวค่ะ อีหนิงละคะแผนกเสบียงค่ะ
นี่กำลังจะ snack bar แล้วค่ะ
เหมือนกันครับแผนกระเบียง
แผนกกินเสบียง คนนั้นน่ะแผนกกินเสบียงอาม่าเป็นไงบ้างคะ
หนุกหนานมากเลยค่ะ
เขาทำหรือยังคะ
อาม่าคิดว่าถึงยอดแล้วอาม่าถามว่าลงได้ยัง
ยังต้องไปข้างในต่อนะคะ
สู้ตะไม่ได้เลยตะ
ตาเก็บกระเป๋าเสบียงตัวเองไป อันนี้เจออีกเสียงหนึ่งนะคะ ด้วยที่แบบคิวยาว เราก็ขอพรจากข้างบนกันตรงนี้นะคะ ไอเสร็จแล้วนะคะ ถึงคิวพวกเราพอดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนที่นั่งพักทานข้าวกันนะคะ เมื่อตะกี้ได้ยินเสียงนาริตะตะโกนเรียกแม่ ตรงไหนนะ ทำไมคนนี้หน้าคุ้นๆ เจอแล้วนาริตะทำอะไรอยู่กับอาม่า
ข้าว
อร่อยไหมคะ นี่คืออะไรคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
กินเจลลี่
กินเจลลี่ต่อ
บังคับด้วยค่ะ
ที่เอากระเป๋ามาเองเพราะว่าอะไรคะ เขาแบกเลมาให้อาม่านะคะ ยอดหลานรัก
แม่หมูหมด
กินกับปลาแทนได้ปะ ไหนอะ โอ้ยปลาเส้นกูเน่ เป็นการ battle กันระหว่างกูกับหลานนะคะ
เดี๋ยวติดคออ้วกเดี๋ยว พอแล้ว
กูจะก้มหรือหลานจะเขย่งเท้าคะ กูมันไม่ยอมนะคะ ดูหน้ากูนะคะ
มันลากกูไปแตกด้วยเนี่ย
<laughs> เอ้า ขาดเลย ปาดหัวกิ๋มกับกูนนเลยอ่ะ พี่อิงมาบอกว่าอีกแปดคิวจะถึงคิวเราแล้วนะคะ ทุกคนกินข้าวเสร็จเตรียมตัว
ต้องการ
ก็นั่งดีๆ